สวัสดีครับผมจะมาอธิบายหรือมาแนะนำ การประกอบมอเตอร์ ปั๊มลมนะครับผมพร้อมลูกสูบและข้อเหวี่ยงนะครับ ก่อนอื่นก็ต้อง นี่ครับผม ก้านสูบนะครับก็ใส่ปลอกเข้าไปเลยนะครับใส่ลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นข้อเหวี่ยงพร้อมลูกปืนนะครับผมตลับข้อเหวี่ยงพร้อมลูกปืนแล้ว ทีนี้ก็เอาลงไปอย่างนี้เลยนะครับ ส่วนลูกปืนก็เข้าไปเลยนะครับผม ต้องเอาสลักเข้าด้วย เข้าอย่างนี้นะครับ แล้วก็อัดลูกปืนเข้าไปเลยนะครับ อันนี้จะมีใบพัดอยู่ตรงนี้นะครับผมต้องเอาเข้าไปลึกๆกว่านี้นะครับ จะมีน็อตหกเหลี่ยมหนึ่งตัวนะครับ ก็ ใส่เข้าไปจะมีรูนะครับผมเห็นรูไหมครับ ใส่เข้าไปที่รูเขาข้อเหวี่ยงนะครับ ขันด้วย หกเหลี่ยมนะครับ ตอกให้ตรงเลยนะครับ ครับผมจะมีน็อตหกเหลี่ยมนะครับหนึ่งตัวจะอยู่ด้านในนะครับผม เข้าไปเลยนะครับ สำหรับยึดก้านสูบให้แน่นนะครับ โอเคนะครับ ต่อมาก็หกเหลี่ยมตัวนี้นะครับผมตัวสั้นๆ จะยึดเพลาข้อเหวี่ยงนะครับก็เข้าไปเลยนะครับ ดันเข้าไปเลย ลูกค้าซื้อยังไม่ทันนานนะครับผมปั๊มลมตัวนี้ แต่ ก้านสูบนี่เป็นสนิมเลยนะครับผมเพลาข้อเหวี่ยงเป็นสนิมแล้ว ยึดให้แน่นนะครับตัวนี้ล็อกไว้เลยนะครับ โอเค ตามด้วยตัวที่สองครับจะยึดสองตัวนะครับ อู้หล่นไปไหน เข้าไปเลย ตามด้วย ใบพัดลมนะครับผม โอ้ ตอกนิดหนึ่ง ใส่ปิ้นล็อกเลยนะครับ กดเข้าเลย โอเคครับเข้าแล้วนะครับ ครับผมตัวนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะครับใส่เข้าไปก่อนเลย ตามด้วยตลับลูกปืนนะครับ ยึดน็อตหกเหลี่ยมเอาให้แน่นเลย โอเค ครับผมน็อตหกเหลี่ยมนะครับ ยึดเข้าที่เดิมเหมือนตัวก่อนนะครับผม ไหนเนาะน็อต โอเค แผ่นตัวนี้เขาครอบลงไปเลยนะครับผม มีโบลิ่งนะครับผมครอบลงไปเลย ดันเข้าเลยนะครับปิ้นล็อกนี่ โอเคนะครับ ใส่ แผ่นวาล์วเข้าไปเลยนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ครอบด้วยฝาสูบนะครับ น็อตทุกตัว โอเค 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 เอาให้แน่นนะครับ โอเค ครับผมประกอบเสร็จก็ต้องลองดูใบพัดก่อนนะครับ ว่ามันติดไหม ไม่ติดก็ต่อไฟเข้าเลยนะครับ ต่อไฟเสร็จก็เสียบปลั๊กทดสอบเลยนะครับ โอเคนะครับ ลมออกแล้วนะครับผม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแหวงหน่อยนะครับ สวัสดีครับ